สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซีนะคะ เราก็มา
วันนี้มีเซอร์ไพรส์จากคุณแม่
มาเอาหมูนะคะ มาเอาหมูกับอ่าให้แอนนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่เพชรสมรนะคะ คุณแม่บอกว่า พอดีป้าดาถามแม่ว่าลูกแอนกินหมูไม่ได้
อืม
แล้วจะให้อะไรลูกแอนก็เนี่ยค่ะ แกบอกว่าให้มาเอาพวกของได้เลย งบห้าร้อยบาท ที่บ้านเสียบอยนะฮะ
แทรกกล้องมัน
นี่ค่ะ
action มาทั้งพี่มัน
เดี๋ยว
ห้าร้อยบาท
เดี๋ยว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 
ดู ดูกล้องก็เบี้ยวอีเด็ดถือนะกล้องก็เบี้ยว
กล้องไม่เบี้ยว
เดี๋ยว
เอาละวะ
อาคุย
เออ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
ค่าข้าว
ค่าค่าข้าว
ค่าข้าวเนาะ
จ้า
ค่ะ
ลูกชายบินก่อนบอลที่หลังอีกแล้วอีแม่
เออ
จ้า
อันนี้ค่าข้าว
เออ
อันนี้ค่าทิปข้าว
ค่ะ
เออ
เออรวมกันเป็นสองพัน
ค่าทิปข้าว จ้า เป็นสองพัน
อ๋อ
ค่ะ
ให้
สองพัน
อันนี้ของแอน
ของแอนฮะ
ของแอน
ให้งบห้า
งบห้าร้อยพอดี
อัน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 
ร้อย
เป๊ะ
อัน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 นี้ไปใช้นี่
นี่ไง นี่ไง
ไอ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 
เออ
เออ
เออหันไปพูด
หันหน้ามาพี่พี่มาดิ
นี่ ขอบคุณเด้
เออเอา
อที่
อันนี้
สนับสนุน
บินก่อนพอ
กินก่อนผ่อนที่หลังนะคะ
เออบินก่อนพอทีหลังอีเมียนี่
ข้าว
อย่างนี้ต้องคิดดอก
ที่เอาไปครัวกลาง
เออคิดดอกเนี่ยมันต้องคิดดอกเนี่ยเลยเนาะก่อนพอทีหลัง
เออ
งบที่เขาเนี่ย
จ่ายค่ากระติบข้าว
อธิบายอธิบาย
บอกระติบข่าวเสียมาใหม่อันตัวนี้เพิ่นเพิ่นซื้อแล้ว
โอ้มันซื้อแล้ว
เออ
แมน
ก็แล้วไป
ก็ร่วมร่วมน้ำกัน
เออ
ก็ร่วม
กัน
รวมเออรวมกัน
น้ำกันแหละก็แล้วไป
เออ
รวมกัน
บัดนี้เสียมาให้ไหมมืออื่น
อืม
แมน
เสียอันใหญ่กว่านี้
แมน
เออ
ผู้ใดก็เฮ็ดเนี่ย
เพิ่นอยากได้ก็ยาพา
เพิ่นเพิ่นอยากซอยยาผ้า
เอฟซีขนาดเนาะบ่ได้แค่บ่ได้ทิปเข่าซื้ออยู่ใช้ก็ได้แต่บ่บ่บ่เอาแต่อยากได้ผู้เดียวนี่เฮ็ดนี่
แมน อยากซอยยา
เออ
เออจากซอย
พาลิโตนยาพา
อืมมันบอกอีแม่
เออเออ
อยากช่วยยา
เอฟซีแมน
อยู่ใส่ก็มีบัดกองทิปเข่าแต่ว่าบ่เอาเฮ็ดจังไดก็บ่เอาสิดีกว่านี้ก็บ่เอา
พา อืม แมน
บอ
อยากได้ของยาผ้า
เอฟซีเพิ่นดีอหลีเพิ่นลิโตน
เอ
<chuckles>
ยา
อมันมีตัวยาผ้าก็เลยต้องเอานี่อยู่ใส่ก็มีขายทิปเข่าแต่ไม่เอาต้องเอาเอาเอาเจ้านี้เจ้าเดียว
แมน แมน ไม่เอา ต้องเอาของยา
อ่า
อืม
อืม
ตอนแรกนะคอยซื้อคอยซื้อแล้วเพิ่
เออ
เออ
นเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเลยว่าเหมาเบิด
เออเห็น หมอเบิร์ด
เออเหมาเบิดแล้วบัดนี้คอยจ่ายอันนี้แล้วภาษาก็ขึ้นให้คอยแล้วอันคอยจ่ายนั่นน่ะ
เออ
เจอหน่ายบอกยาผ้าเฮ็ดหลายๆเฮ็ดจักอัน
แล้วก็งบ งบในพันนั่นละ
เฮ็ดจักเศร้าอันนี้เด้อ
เรา เราเฮ็ดตลอดติบเขานะ
เออเฮ็ดมาจากเศร้าอันให้แม่เมาเบิด
แต่ว่าแต่ว่ามันหานานได้เพื่อสิแล้ว
แล้วหาหน้าได้ผู้เฒ่าเฮ็ด
เออ
โอ้ยกระติบเขาเนาะ
เออก็ซอยผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าซั่วสิ
เอา อันนี้
อืม
สองพันบาท
สานได้
เพิ่นลิโตนผู้เฒ่า
เอาเซมาเอาที่ของพร้อมเอาเข่าพร้อมเนาะ
อะ ขอบคุณแม่เพชรสมรเด้อค่ะที่อันซอยสนับสนุนยาพาเนาะทั้งกระติบข่าวแล้วก็ก็ซื้อข่าว
อืม
เออ
ภาษาเนาะไว้ให้ที่
จ้า
เออ
ครัวกลางนะคะแล้วก็ขอบคุณหมูนะคะ
จ้า
ครับ
โอ้
มันมันต้องซองมาทั้งที่
ของภาษานะคะ
เออ
ครับ
เออ มันต้องไปทางผีมันมืด
เอานี่
นี่
ของภาษาสองกิโลของยาพา
อืม
ไหน
สอง
เออ
นี่
นี่
อืม
ของของปู่พองย่าพาสองกิโล
นะ
ใช่
ของป้าสาก็สองกิโล
ใช่ มีหมูด้วย
อันนี้ครัวกลาง
ปู่ผ่องย่าพาอีก
แล้วก็ครัวกลางก็หกกิโล
ย่าพาอีกครัวกลางอีก
ขอบคุณแม่เพชรสมรเด้ อ
นะ ได้ทุกคน
เอาเอาฝากเนี่ยฝากไปยังคลิปนี่แหละมือแรงมือแรงแม่เบิ่งคลิปผมก็ได้หรือว่าจริงแหละผมจะเอาเอาในยูในกินไปให้อันผู้ใหญ่เหมาผู้ใหญ่เทิดนางล้ำหนละ
เออ เออ
อ๋อ
ของขวัญ
โอ้
จ้ะ
ปีใหม่
โอ
ค่ะ
อาที่โทรมาน่ะเดี๋ยวต้อนเย็นจะเอาไปให้
ค่ะ ค่ะ
อื ม
จักสั่งจักสิงกระทิงแหลกพุ่นละส้นกันมือแรงเออ้
โอ เสือสิงห์
เอ
โอ้
อเราได้กินตลอดเออ
เออ เออ
กันชั่วเชี่ยชั่วเชี่ยแบบนี้
เฮ้ย เอา
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นจะไปให้
เอา ทั้งจำปาดงกินช้างกินเสือทั้งทั้งคุณกิน
เออ
เออกินกินแตหมูกับไก่นี่ก็พอแล้วข้างนอกเขากินสร้างกินสิง
แต่หมูกับไก่กับพ่อดอก
กินกินของน้อยนี่ละฮะว่าต้อง
เออกินรอด
ขอบคุณ
เออ
กินดอกของใหญ่นะ
แม่หมอนแม่สำรานแม่หู้แม่ฮักแม่ตุ้ยแม่
จ้าขอบคุณแม่หมอน
เออ
ปุ้ย
เออ
เออแม่เพชรสมรชัยพรกับคุณแม่สำราญชัยเดช
อืม
สำราญชัยเดช
ค่ะ ค่ะ
แม่หู้แม่ฮักแม่ปุ้ยทุกคนที่แม่ที่อยู่ในเครื่องซักผ้าล่ะเพิ่นว่า
เออ เออ <chuckles>
ให้บอกหมดทุกคนแต่ว่าลูกชายกันยังบ่ได้ของขวัญปีใหม่จากอีเมลหลายคนอยู่เด้อ
เออ
เอาขอบคุณล่วงหน้า
<laughs>
จ้
ครับครับ
อา
า
เอา
ก็ขอบ
เออ
กินฮอดทุกคน
ก็ขอบคุณเสี่ย
จ้ะ
อืม
บอยที่อ่าอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะด่านหน้า
ครับผม อืมด่าหน้า
ด่านหน้าก่อน
อ๋อ
ก็คือเสี่ยบอยจะจ่ายให้แม่ก่อน
แบบเดี๋ยวผมเป็นรุ่นบุกเบิกซะก่อน
เออ
เออ
แล้วจัง
แต่
เดี๋ยวแม่
ตกตกตกอันฮอนตะแกรงลงมา
เออแต่ว่าของข่อยก็ออกก่อนละเด้ให้
อืม
ออกก่อนแล้ว
ให้น้องไพลินอ่าวันเด็กห้าร้อยเนาะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ข้าวสารสี่ร้อยห้าสิบ
แม่
อ่ะก็ออกไปเรียบร้อย
อืมข้าวสารออก
แม่เพชร
แล้ว
ก่อนแล้ว
สมรบอกว่าให้ลูกชายออกก่อนเดี๋ยวผ่อนทีหลังว่ะ
ออกก่อนเดี๋ยวก่อนพอทีหลัง <laughs> อ่ะโอเคจบ
อืม อ่ะ
จ้าขอบคุณ
คลิปขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ
ค่
ขอบคุณครับ
มากค่ะ
ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณ
จ้ะ ดูนะ เรานี่เต็มนะ
แอนก็
เออ
โอ้โหนี่นะ
แอนไม่ได้กินแอนกินเจเนาะแอนไม่ได้กินหมู
อันนี้แกไว้ไปทำกับข้าว
อันนี้ของภาษากับของยาพา
ทำกับข้าว ซักผ้าโอ้ได้หมดเลย
ก็ขอบคุณแม่เพชรสมรกับแม่อ่
สำราญชัย
สำราญชัยเ
สำราญนะคะ
เดช
ดช
ขอให้เพื่อนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ
ของก้อยก็เอาไปวัด
ขอให้มีความสุขนะคะ
อืม
แล้วก็
ขอขอบคุณปีใหม่ป่ะนะ
ซีแมนของขวัญปีใหม่มาได้กินเสือคือเจ้าเนาะ
เออ
คอยก็กินหมูเลย
เอากินหมูอะล่ะ
เออ ก้อยก็ได้อัน
ขอให้แม่มีความสุขเด้อเฮงๆรวยๆจ้าสวัสดีปีใหม่เด้อ
สาธ
สวัสดี
ุ
แม่เด้อ
ปีใหม่ปีใหม่
ก้อยก็ได้
ปีใหม่
อ่า
เพิ่นนั่นละเลี้ยง
ทุกคน
เออ
เพิ่นให้ไปวัดไปว่า
อืม
นั่นล่ะ
อืม
อืม
ฝากปีใหม่ทุกคนเนี่ยล่ะ
ถึงภาษาแล้วก็ได้ไป
ได้อยู่ได้
แม่หู
วัดไป
กินน้ำเพิ่น
แม่ฮัก
ว่า
นั่นละ
แม่ตุ้ยแม่ปุ้ยแม่สำราญทุกคน
เออ
อืมให้อยู่ดีมีแห้งปีใหม่ครับครับ
จ้ะ อ่ะ ได้ <laughs> ได้ค่ากระติบข้าวแล้วนะฮะ
ไปเดินทางปลอดภัยเด้ อ
เออ อันนี้ก็เลยกลับวังเยี่ยมเลยนะคะ
แมน
อ่าเพราะว่ามันเย็นแล้ว
เออ
แป๊บแป๊บเดียวก็จะมืดค่ำ วันนี้มาขายกระติบข้าวขายดิบขายดีมาก โอ้โห
กระติบเขากระติบเขาหาหน่วย พอดีมายากเลยว่าเอาติบเขาไปขายให้น้ำแน่จะหาหน่วยว่าสินะ
เออ เออข่าวดีวันนี้ข่าวดี ได้ได้กันทุกคน
แมนนะขอบคุณมากๆจ้า
อ่าเดินทางปลอดภัยเด้อจ้ะ เออเอาไปเอาไข่ก็ได้
ฝากสวัสดีปู่ผ่องย่าพางเด้อ
หมูก็ได้
จ้า
เออเอา
เออปีใหม่ขอให้ท่านสุขภาพ
ไข่บ่
ฝาก
ร่างกายแข็ง
ไข่ซื้อ
ฝากสวัสดีปีใหม่เด้อปู่พองยาพางเนี่ย
แรง
จ้า
เออเฮาบ่ได้ไปสวัสดีปีใหม่เพิ่นเลยเนาะปีนี้เนาะ
เอาห้าบ่ได้บ่ท่านได้ไปเนาะ
เออบ่ทันได้ไป
ย่ำเราไปพุ่นละ
เออว่างแล้วไปเลย
เออ
เออย่ำได้ไปพุ่นละ
เออถ้าได้แวะเวียนไปก็จะได้แวะเวียนไป
ไป
เอา
เอ้า บ่อยากไปแล้วได้หมูน่ะเนาะ
เอาบ่อยากเมื่อละบ่
พอดีเราไม่ได้โทรมาก่อนก็เลยไก่หมดนะคะก็เลยเอาหมูไปเลยนะคะ
เออ เอา วัยรุ่นวัยรุ่น
ไปค่ะ
กินหมูนี่ล่ะบ่กินไก่ก็ได้อ่ะไปละ
อ่า จ้าจ้าจ้า
ไปไปเอาไฟเขียวแล้วรีบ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 
ขอบคุณหลายๆ
เอา